ยายเคนมาคำชะโนดสองพี่น้อง มาเที่ยว เออ ยายเคนน่ะขอถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำคำชะโนดสอง อันนี้ ลอดถ้ำพระราหู ราหูลอดท้องละ สะเดา สะเดาะเนาะพี่น้อง สะเดาะเคราะห์ โอ้ย ยายเคนก็ได้อ่านไปทั่วทีป อืม ยายเคนก็ขอถ่ายเด้อ สาธุเด้อ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีชัย อืม ยายเคนถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ข้างในเป็นพระ ยายเคนน่ะขออัดเป็นวิดีโอ วิดีโอยาวๆไปก่อน เดี๋ยวยายเคนจั่งสินั่นเบิ่งเพิ่นลอดพี่น้อง อืม
เราจะฝากไว้ในถ้ำนะคะ ด้านหน้าเลยพนมมือขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาฝากด้านหันหน้าเข้าหาพระพุทธรูปนะคะ
อืม
นะคะ สาธุ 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 ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลนะคะ ขอฝากดวง
ตรงนี้ยายเคนเนี่ยบ่เคยมาจักเที่ยเด้พี่น้อง เออ ยายเคนเพิ่งสิมาเห็นเนาะ เป็นครั้งแรกเด้บัดนี้ แต่กี้ยายเคนไป ไปคำชะโนดหม้องใหญ่ หม้องใหญ่เพิ่น เออ จุดใหญ่อยู่คำชะโนดที่ อยู่ อยู่ไกล อยู่ไกลจากนี่อยู่ ยายเคนมาหม้องนี้ หม้องนี้บ่ไกลจากวัดเนาะ บ่ไกลจากวัดอั่นศรีดารามปานใด เออ เคนขออัดเป็นวิดีโอ
พระแม่โสมาราชินีนาถของที่สร้างอาณาจักรขอให้รุ่งเรืองค่ะ มันจะเด่นในเรื่องคนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์ขอเรื่องการงานและค้าขายได้ค่ะพระแม่โสมา ขออนุญาตแนะนำชุดขอพรนะคะ ชุดขอพรเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ก็จะมีสี่ชุดค่ะหนึ่งร้อยบาทที่เราไหว้เสร็จแล้วก็นำกลับได้ จะเป็นฤทธิ์มหาเสน่ห์เมตตาพระแม่โสมาทำการเรื่องการเจรจาทาปากใช้คำพูด
สวยงามพี่น้อง
ก็สามารถทาทีหลังก่อน
เป็นจุดท่องเที่ยว
เราไปได้ค่ะ
หม้องอีกหม้องหนึ่ง แล้วก็เป็น
อันนี้จะเป็นน้ำพุ
หม้องศักดิ์สิทธิ์พร้อม
เราไหว้เสร็จแล้วก็นำกลับ
โอ้ น้ำคือสีงามแท้
ไปที่บ้านในการ
ฮะ
จะเป็นกำไรคนรักคนเมตตาคนใด
น้ำสีงามงามพี่น้อง สีเขียวมรกต
เดี๋ยวมาเป็นราชราชห้าเก้า
โอ้แต่ว่าอยู่เดี๋ยวบาดเสี่ยงทายอยู่แบบใด
น้ำน้ำคือเสียงสีดีแท้
เอาก็สีทาเด้
บ่ เพิ่นทาไว้บ่
อืมทาแล้วเราน้ำเป่าลงมันก็สิเป็น
โอ้มันก็จะเป็นสีนี้ งามงาม
เอาไปยังค่อยขอร้องเจ้า
เออเอาห่มแหน่หำ
ต้องค่อยขอร้อง
ขอร้อง
ไอ้มันยังแม่นอยู่โอ้ยเดี๋ยวบาด
ลูกหลานขอแยงขออันนั้นเบิ่งกันเด้อปู่ขออัดวิดีโอก่อน
อัน
เออลูกหลานขออัดวิดีโอ
เขาเจ้าพากันส่วนเข้าไปในจุด
ในไสโอ้ในนั้นเออเออไปอยู่ เดี๋ยว พี่น้อง งามงาม คำชะโนดสองพี่น้อง มันแดดยายเคนได้กางร่มเอาพี่น้อง ยายเคนขออัดไปให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะเฮ็ดเป็นวิดีโอสั้นๆ ห้านาทีสิบนาทีไป
ซ่า แน่นอนว่าไปของไปของแอ
เออ เดี๋ยว ยายเคนขอถ่ายหน่อยเด้อ อุ้ยงามหลายพี่น้องเออยายเคนเพิ่งสิมาเห็นได้นี่ ยายเคนบ่เคยมาคำชะโนดสองแล้วเนาะ
เออครับ
เออบ้านเลขที่เท่าใดก็ฮือตอนเฮาเข้ามา
จักบ่ได้
บ้านเลขที่เท่าใดก็ตอนเฮาเข้ามา
เก้าสี่หก
ก็ เก้าหกสี่ บ่
เรียกตัวนี้ล่ะ
ลงท้ายด้วยเก้าหกนะ แม่นบ่วะ
สี่เก้าหกหกเก้าสี่
อ่า เพิ่นเฮ็ดดีเนาะ
เอา
อ่า นี่ก็เป็นพญานาค
นี่จะถ่ายเก็บไว้ละ
อ่าล้อเกียนพี่น้องล้อเกียน
ถ่ายถ่ายเก็บไว้แบบนี้คือว่า
ใช้โทรศัพท์จะบ่
อ่า เฮาได้เบิ่งเด้เฮาได้เปิดเบิ่งเฮาอยากเบิ่งหยังเฮาก็ได้เบิ่ง
เออเปิดเบิ่งเราได้มาฮอด
เราต้องของเอาต้องเอาของเจ้าของเจ้าของ
อ่า เปิด
เอาวันนี้เราจังไป
แต่อัน
ลบ
เออ
ข้อยถามว่าลุงเสี่ยงทายแหม
เฮาถ่ายไว้โลด
มันแบบใด
ย่างไปโลด
เสี่ยงทายอิหยังคือว่า
อันนั้นเป็นประตูโบราณบ่ประตูโบราณ แม่นบ่หาม <laughs> ฮ้อนนั่งพักแม่นบ่ รูปอันนี้ดังบ่นี่รูปดังบ่นี่ เด้คือบ่รูปลองเบิ่งแหน่หามันฮ้องฮ้องฮ้องขึ้นแหมมาลองรูปเบิ่งดู นี่รูประฆังนี่รูปฆ้องรูปฆ้อง อ่า อืม ลูบฆ้องเบิ่งหาดังวูงวูงขึ้นคือเพิ่นเฮ็ด
สู้ได้
บ่ดัง <laughs> เอิ้นนี่น้องอ้อนมาลูบแม่ยาย เอาหมากหยังวะ ม่วง ไหว้นำแน่
ขออนุญาต
อ่า อ่ะน้องอ้อนจับให้แม่แหน่จับแย่งจังซี่เด้อแม่สิไปนั่งอยู่รอบแม่จัน โอ้ยฮ้อนอย่าพึ่งเด้อ แย่งให้เห็นตลอดเด้อลูก
โอ้สิผู้ใดนั่งกันไหนกันเดี๋ยวนี้ สิได้ร่วมร่วมกันบ่นี่
จะได้ก็ได้ปล่อยไป ไอ้แค่ต้อง
บอกอาเคียนยับออกจักหน่อยนึงก่อนเหมือนเราอธิษฐานอยู่
ทำไมเขาทางในบ่พูดนี่เนาะ เอาได้ไป
หนึ่งสองสาม
เห็นแม่ชัดบ่
อืม
ชัดเจนชัดเจน
มันไปนั่งเฮี้ยงกันสามคนมัน
อ่าถ่ายน้ำแน่
เอออย่าไปนั่งเฮี้ยงกันเด้อ
มาพี่ลามา
โอ้ยสุดท้ายโอ้ป้าสุดเล่งได้
ลามา มามันร้อนมันร้อนเร็วๆ
เอา บ่อันนั้นเป็นวิดีโอ
ดี
อ่าไว้เห็นเห็นการเฮาเคลื่อนย้ายกันตลอดเอาย่างมาหาแม่แม่สิจับบัดนี้อ่า
มามามา
อืม
มาเลยพ่อทายให้แล้วเขาก็ออกไปมันห่วง
อ่า
ให้เพิ่นได้เข้ามากราบ
เออ อ่า อันนี้แม่ก็สิถ่ายเอาผู้ถ่าย
กราบสวยๆกราบสวยๆ
<laughs> ถ่ายรูปเด้พี่น้องอ่าให้ช่างภาพเพิ่นถ่ายให้
หนึ่งสองสาม
<laughs> ได้แล้วพี่น้องได้แล้วอ่าแต่ว่ายายเคนก็ถือวิดีโอไปเรื่อยๆอ่างามบ่เห็นชัดเจนบ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนงามบ่มึงก่อนนี้
ต้องเขียนแล้วพี่
อืมอืมแก่อยู่
อืม ถ่ายแล้วก็ต้องเช็คเบิ่งพี่น้องเออ
นี่นี่
งามงามงาม
งามบ่
งามนะ
เออแจ๋วแจ๋ว <laughs> อุ้ยฮ้อนฮ้อน <laughs> ฮ้อนเกือบกะฮ้อนเด้อบัดนี้
โตโตมาพี่โต
มันแดดพี่น้องเอ้ยแดดแดดมากกะมาฮ้อนฮ้อน อ่าคันยามมื้อเช้าบรรยากาศก็สิดี แต่ว่าตอนนี้ก็งามอยู่พี่น้องอ่า
มันไกลมันไกลมันไกลพี่น้องเอ้ยสุสิมาฮอด
ซั่วสิมาฮอดอ่า
ใจอยากมา
ซั่วสิมาฮอด
ใจอยากมาตีสองพุ่นละมันถึงบ่ทัน
<laughs> อ่า
บอกเพิ่น
อันนี้มาฮอดจัก บ่แม่นเที่ยงแล้วบ่เที่ยงไป
ไปแล้วมั้ง
บ่ บ่ายบ่ายแล้ว โอ้เทียน เทียนสี นะยายเคนก็สิย่างไปต่อพี่น้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันแดด ฮ้อนฮ้อน ยายเคนขออัดไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวพาพี่น้องพาเข้าไปในนาคาคาเฟ่ หอนาคาคาเฟ่นะพี่น้องคุ้มคำชะโนดเพิ่นเอิ้นคำชะโนดสอง อันนี้เข้าไปในนี่ก่อน
เดี๋ยวเบิ่งนะข้างเดี๋ยวเบิ่งมันสมองรถ
เออ ได้มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเคนยายเคนไปแง่งมองนี่กัน
หรือว่าได้มาแล้วว่า
อ่า อันนี้ก็แม่นพี่น้อง นี่เป็นศาลปู่ย่า
ปู่สมย่าสมค่ะปู่เจ้าที่ค่ะ
จ้า ปู่สมย่าสมปู่เจ้าที่
ค่ะอยากได้น้ำดื่มเข้าไปที่คาเฟ่นะคะมีบริการน้ำดื่มฟรีนะคะ
อ่า จ้องงูข้างใน <laughs> เปิดน้องอ้อนบัดนี้แม่ก็สิเข้าไปแม่ก็ฮ้อนคือกัน
ไอ เอาลูกชิ้นห้าสิบบาท
อืม ลูกหลานขอทายเด้อโชคให้มัน ยายเคนก็ขอจบวิดีโอก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวยายเคนก็สิถ่ายใหม่ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ